เคยป่ะ อยู่ดีๆก็เจอมนุษย์เมนส์อ่ะ เฮ้ย
คุณหงุดหงิดมันหงุดหงิด
โอ้ยอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะอ่ะดมดมดม ดีขึ้นไหม
ง่วงหวน
อ่ะ เฮ้
นอกแต่เล่นโทรศัพท์เล่น iPad ไม่สนใจเขาเลยเขาปวดท้องเมนอยู่อ่ะแล้วก็ยังจะคุยกับใครก็ไม่รู้อ่ะ คุยกับใครอ่ะคนเนี้ย ตอนนี้ใครเห็นอะไรทุกวันเลยอ่ะคุยอยู่นั่นแหละว่าตึงตึงตึงเขาอ่ะใคร เขาปวดท้องแน่นอน
วันนี้คุณทำผมใหม่มาเหรอ ทำผมร้านไหนอะทำไมวันนี้สวยผิดปกตินะเนี่ย ลิปสติกสีใหม่ปะ ที่เราซื้อกันที่วันนั้นปะที่เซ็นทรัลปะมันเกาหลีเลยอะ ดูไปดูมาน่ารักนะเนี่ยแฟนใครวะ
เขา
ปวดท้องปวดท้องเหม็นปวดท้องขี้ด้วย ปวดท้องปวดท้อง ปวดท้อง คุณเขาปวดขี้อ่ะ เขาจะเดินไปขี้ก็เหยียบขี้หมาพอไปถึงห้องขี้ก็มีคนขี้แล้วไม่กดพอเข้าห้องจะไปขี้ก็มีแต่ตดขี้ไม่ออกอ่ะ พอออกมาจากห้องก็ปวดขี้อยู่ดี ต้องเข้าใจเขา
ปวดท้อง
มามาเดี๋ยวหายาให้กิน
ไม่เอา
อ่า ดีขึ้นไหม
ไม่ใช่หาเรื่องก็ปวดท้องอยู่เลยปวดท้อง เขาปวดท้องเขาเดินไม่ไหว ช่วยหน่อย
จริงเหรอ เดินไม่ไหวเลยเหรอวันนี้มี Midnight Sale นะ ไปช้อปปิ้งกันปะ
ไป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 
อ้าว เอ้าไม่ปวดแล้วเหรอเดินไหวแล้วเหรอ
เขาปวดท้องปวด
เขามีตัวช่วย
ไม่กินยาแล้วนะ
ฮ่า puppy
ปาปี้ โอ้ยโยโย่ปะปี้ โอ้ยโยโย่ปะปี้ ปวดท้องอ่ะคุณไม่เห็นจะสนใจเขาเลยอ่ะเอาแต่เล่นในแผ่นอยู่นั่นแหละ
นั่นอะไรอะคุณ
ไปไหน ไปตลาด อ๋อมันปวดท้องไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันอ่ะ เอาไปกับกูก็ไม่อยู่นั่นหนาวไง
และนี่ก็คือ 10 วิธีรับมือมนุษย์เมนนะครับ วิธีรับมือมนุษย์เมนของเพื่อนๆเป็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่างกันด้วย และที่สำคัญอย่าลืม subscribe และแชร์ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ช่วยแกะก่อน แกะก่อน โอ้ แกะก่อน เจ็บหัว เจ็บ เจ็บ เจ็บ